คุณต้นหอมศกุนตลาครับ
สวัสดีค่ะ ยืนนานหน่อยนะคะเดี๋ยวไม่ได้ซีน
พัก
และรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมได้แก่ พันชนกชนพันสังจากสงครามสมรสจากช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ
สุดยอดน้องเจ้าคุณนะฮะเก่งมากๆเลยจริงๆกับรางวัลนี้ นักแสดงหนุ่มน้อยมากความสามารถถ่ายทอดบทบาทได้อย่างเข้าถึงอารมณ์ฮะ แสดงได้สมจริง เสริมมิติให้ตัวละครอย่างโดดเด่นเลย เชิญพี่ต้นหอมมอบช่อดอกไม้ได้เลยขึ้นหน้าสักเล็กน้อย มาด้วยทุกอารมณ์ครับสุขเศร้าตลกลงตัวมากๆเก่งมากๆครับ ขอบคุณพี่ต้นหอมครับ รู้สึกไงบ้างกับรางวัลนี้
เอ่อ สวัสดีครับ เออ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจได้ อุ๊ย รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ ก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกๆท่านสำหรับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดอันทรงเกียรตินี้ครับ ก็ ขอบคุณพี่สันศรีแก้วหล่อผู้กำกับละครเรื่องสงครามสมรสครับ ขอบคุณ นักแสดงร่วมพี่ๆทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกๆท่านครับ ขอบคุณพี่ปอนนิพนธ์พี่บอยถกลเกียรติผู้บริหารช่องวันสามสิบเอ็ด ที่จะลืมไม่ได้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านครับ ขอบคุณครับ
เจ้าคุณ เก่งมากลูก โอ้ เดี๋ยวพี่ต้องไปขอเทคนิคนะฮะ เก่งมาก ยินดีด้วยกับรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมครับจากสงครามสมรสช่องวันสามสิบเอ็ดนะฮะเดินทางกันต่อครับกับสาขาถัดไปสาขานัก